วันนี้เราจะมาจับขโมยนะคะ ขโมย ไอ้พวกไก่หัวขโมย แอบมาหลอยไก่ชาวบ้าน ไอ้พวกไก่ตัวผู้ทั้งหลาย ฟังเสียงมัน ไอ้พวกเร็วๆ แอบมาหลอยไก่บ้านฉัน ถึงว่าลูกไก่บ้านฉันตัวเล็กนิดเดียว เพราะไอ้พวกนี้นี่เอง มากันเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ เจอตัวแล้วค่ะ ไอ้พวกขี้ขโมย แอบมาหลอยไก่ชาวบ้าน น้อยแน่ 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 ขอดูผลงานหน่อยสิ โอ้โห โอ้โห เจอแล้วค่ะ เห็นไหม แอบยืนอยู่นั่นเอง มากันเป็นฝูง ไอ้พวกนี้นี่ เดี๋ยวดูนะ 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 น้อยแน่ เราจะตามไปอีก นี่แหละ น้อยแน่ เข้ามาบ้านฉันเหรอ มากันกี่ตัว รีบไปเลยนะ ฉันให้โอกาสกี่ครั้งแล้ว น้อยแน่ น้อยแน่